สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลกนะคะ วันนี้ เราพาเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี มาอยู่ที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ เรามาอยู่ที่บ้านนาสาร อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะคะยามเรามาเยี่ยมลูกนะคะ ก็จะเก็บบรรยากาศบริเวณบ้าน บริเวณนี้ให้ชมนะคะ อยู่สุรินทร์ไม่มีป่ายางเยอะนะคะเพื่อนมาแถวนี้ก็จะมีสวนยางเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็จะมีเป็นไร่นะคะ บ้านนี้เขาจะทำไร่กันนะคะ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวลองให้ดูบรรยากาศ ในบ้าน ให้ดูกัน อันนี้ก็บริเวณเราเข้ามานะคะ ทางโน้นฝั่งโน้นก็จะเป็นป่ายางนะคะ ป่ายางเต็มไปหมดเลยนะคะ มีแต่ป่ายาง แล้วก็ อันนี้เขาจะปลูกยางพารา แล้วก็ปลูกผลไม้หลายอย่างเลยนะคะ ที่ศรีสะเกษก็จะมีลำไย ลำไยมะไฟนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ อีกหลายอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราเรามาดู บรรยากาศ บริเวณ บ้านกันนะคะ ค่ะนี่ก็เราเข้ามาก็จะเห็นต้นลำไยนะคะ นี่ลูกดกมากเลย เห็นปู่บอกว่าลำไย ต้นนี้หวานมากนะคะสีนี่ก็จะปลูกบริเวณ ก็ หน้าบ้านก็จะเจอต้นลำไยเลยดกมากเลยนะคะ นี่ นะคะ ผมว่ามีต้นอะไรนะ ต้นแคนหรือว่าต้นอะไร ลูกแงวด้วยนะคะสี ก็จะเป็นลำไย เราเพิ่งจะเห็นลำไย สดๆก็ใกล้ๆก็วันนี้นะคะ นี่เรามาก็ สวยงามเลยนะคะ สวย เห็นพ่อบอกว่ามันจะหวานมากเลยต้นนี้นะคะ ก็คงจะยังไม่สุกนะคะ นี่ สวนลำไยนะคะ สวยงามเลย ลำไยดกมากเลยนะคะ เรามาเยี่ยมลูกสะใภ้นะคะเพื่อนพี่ นะคะ เรามาเยี่ยมลูกสะใภ้ ก็เลยจะเก็บ บรรยากาศ บ้านสวนนะคะ ก็จะมีป่ายางเขาก็จะปลูกยางพาราปลูกปาล์มนะคะพี่นะคะ นี่ก็จะเป็นกระท้อนนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ มีมะไฟด้วยนะคะ นี่ อ๋อ เพื่อน มีต้นเงาะด้วยเหรอ เออ นี่ เราเห็นต้นเงาะแล้วเพื่อนๆสิว้าว ฮะ นี่มีเงาะด้วยนะคะ กำลังออกลูกยังไม่สุกนะคะ นี่ โอ้ เรามา อยู่ อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะคะก็จะมี เป็นพืชไร่นะเพื่อนอันนี้มีมะไฟมี เงาะนะคะมีลำไยแล้วก็กระท้อนนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นป่ายางพารานะคะพี่ นี่ แอดเพิ่งจะเห็นเงาะเป็นครั้งแรกนะคะนี่ดกมากนะคะ เงาะเป็นอย่างนี้เหรอนี่ โอ้ ค่ะบรรยากาศสวนเงาะ อยู่บ้านนาสารนะคะจังหวัดศรีสะเกษนะคะเพื่อน บ้านลูกสะใภ้นะคะ เขาจะปลูกเงาะปลูก ทุเรียนนะคะแถวนี้เขาก็จะมีเงาะมีทุเรียนนะคะมีมะไฟนะคะ มะไฟก็คงจะนู่นอันนั้นก็จะเป็นต้นมะไฟ หรือลิ้นจี่มะหรือมะไฟไม่รู้นะคะ นี่ ไม่แอบถ่าย <laughs> สวยงามเลยค่ะเพื่อนๆว้าว อืม เพิ่งเห็นเงาะครั้งแรกนะคะ เอฟ ซี คงเป็นเงาะโรงเรียนแน่ๆเลย สวยจริงๆนะคะมาไม่ผิดหวังเลย มีทั้งเงาะมีทั้งลำไยเลยนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าแถวนี้เขาก็ แล้วก็นี่ปลูกใบเตย บ้านลูกบ้านลูกลูกสะใภ้เขาจะขายขนมนะคะเนี่ย ชมเงาะด้วย เต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นต้นกระท้อน จริงๆเลย สวยอีหลีนะคะเพิ่งเห็น เงาะเป็น ลูกก็ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะก็จะมาเห็น เงาะนะคะ ก็ มาเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ เอฟ ซี ก็จะมาชมสวนเงาะชมไร่นะคะต่อไป ชมไร่ก่อน อันนี้ลูกสะใภ้ไปหาหมออยู่นะคะ เราก็เลย ถือโอกาส เก็บภาพสวน ให้ชมกันนะคะ สวยจริงๆนะคะเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นกระท้อนนะคะก็คงจะสุกหมดแล้วเห็นแต่ลูกที่หล่นนะคะหล่นในพื้นนะคะ ก็คงจะสุกหมดแล้ว อันนี้ก็คือแถวหมู่บ้านนี้เขาก็จะทำไร่กันนะคะเพื่อน ทำไร่ ทำไร่ทำสวนกัน ไปด้วยยางพารานะคะ ผลไม้รากไม้เต็มไปหมดเลยนะคะสีก็จะปลูก ปลูกเงาะได้สวยมากเลยไม่รู้ว่ารดน้ำหรือเปล่าเราไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราต้องถามลูกเขานะคะว่าเขารดน้ำหรือเปล่า ต้นเตี้ยๆเองนะคะสี นี่ก็เตยหอมนะคะ เตยหอม ลูกดกด้วยนะคะนี่ก็จะเป็นครั้งแรกของแอดนะคะที่พาพาชมสวนเงาะแล้วก็ ลำไยนะคะ อันนี้ก็บริเวณนะคะบริเวณบ้าน เดี๋ยวเรามาจบที่สวนลำไยเหมือนเดิมนะเพื่อน นี่ ชมสวนเงาะสวนลำไยนะคะดกๆกันเลยนะคะ ค่ะก็พาชม สวนเงาะสวนลำไยนะคะเพื่อนมี สวยงามจริงๆเลย เซลฟี่ได้เลยนะคะ คุณพ่อบอกว่า จะหวานมากหวานนะคะต้นลำไยต้นนี้หวาน ก็มาอยู่ อำเภอภูสิงห์นะคะก็มาอยู่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะคะเพื่อนก็มาชมบรรยากาศ บ้านสวนกันนะคะ ต่อไปจะทำคลิปบ้านสวนกัน ให้ติดๆกันนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะ ก็เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆก็คงจะไม่เบื่อนะคะ นี่มาชมชมสวนลำไยสวยๆกันนะคะ สวยมากนะคะนี่ ก็มาเยี่ยมลูกนะคะเดี๋ยวไปจับไม่ได้นะคะเดี๋ยวจะหล่นนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พาเพื่อนๆนะคะชม สวนผลไม้นะคะ อำเภอภูสิงห์นะคะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ก็คงจะพอได้รับความสดชื่นนะคะความบันเทิงไม่มากก็น้อยนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี ถ้าหากผิดพลาดประการใด เราก็ต้องขออภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเราด้วยดีเสมอมานะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะให้การต้อนรับและก็สนับสนุนช่องของเราต่อๆไปนะคะ เข้ามาชมคลิปของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วเราจะอัปเดตบ้านสวนให้ชมในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลงไว้เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ